คลิปรวมคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันในศึก ONE ลุมพินีประจำเดือนสิงหาคมมาแล้วครับแฟนมวยครับ เดือนนี้เนี่ยคัดมาทั้งหมด15คู่ครับเพราะว่ามีทั้งหมด5สัปดาห์ครับเลยจะเยอะหน่อยฮะสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจเหมือนเดิมครับคัดมาฝากแฟนมวยกันนะครับบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตครับ15คู่เดือนนี้มันจะมีคู่ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของชามาซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคาม เจอกับโลแกนชานครับนักชกลูกครึ่งสกอตแลนด์ฮ่องกงครับ กติกามวยไทย140 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี118ศุกร์ที่1สิงหาคมครับมาดูจังหวะน็อกมันน็อกแบบไหนครับ ชามาวันนี้โดนหมัดขวาแล้วหมัดขวาซ้ำอีกหมัดขวาโอ้ รูดลงคามุมครับต่อหน้าต่อตาทีมงานครับ อังเทนเนอร์เกรซูเปอร์บอลนะครับทีมงานครับที่อยู่ที่มุมบอกให้ลุกครับ ลุกมาแล้วยังมีอาการแบบสลึมสลืออยู่ครับชามาครับ วันนี้นี่จากชามาจะโดนกลายเป็นชามากหรือเปล่าครับดูต้นเชียงขวามาย้อนกลับไปโอ้ดูโลแกนชานพยายามจะต้าวไปเรื่อยหมัดขวาหลุดครับ ชามาก็เริ่มจะตั้งเกมเริ่มจะตั้งไปตั้งมาแต่ว่าโดนยัดเข่าแล้วสับศอก มิดอิ่มสิ่งพี่น้องเลย รับกับหม่องเลยพี่น้องโอ้เสร็จโลแกนชานยกแรกครับชนะน็อกไปแบบพลิกล็อกอีกหนึ่งคู่ครับ มาต่อด้วยคู่ที่2ของรายการครับเพชรสวนหลวงรถยกจากขอนแก่น เจอกับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยจากพังงาครับเอาอีสานเจอกับแดนใต้ครับพี่น้องกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท115 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี118ครับศุกร์ที่1สิงหาคมเอา ย้อนเข้าไปครับดุดลวดซับอีกหมัดซ้ายลำตัวแล้วก็ ไปอีกหนึ่งรายครับ กรรมการครับพยายามที่จะ นี่ฮะนับให้โอกาสแล้วลุกไม่ขึ้นครับ กลายเป็นเพชรสวนหลวงรถยกครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ นี่ฮะ ขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับที่คอมเมนต์บอกมาพยายามภาคภาษาอีสานหลายๆแนวมานะครับเอาสีพยายามครับเพิ่มเข้ามาหลายๆกันแล้วกันครับ อ่ะมาตอนที่น็อกสุดมันคู่ที่3ครับเดชชวลิตสิวมวยไทยครับนักชกจากชลบุรีครับเจอกับมาจิตเซดาลี่นักชกจากอิหร่านครับพิกัด141 ปอนด์ศึก ONE ลุมพินี119ครับศุกร์ที่8สิงหาคมครับมาดูฮะจังหวะที่รัวบัตรแล้วก็ได้จังหวะนี้ครับ โอ้มาจิตครับ หงายไปก่อนยกแรกครับโดนนับ8ไปแล้วครับ แต่วันนี้เดชชวลิตนี่มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับ อยากจะปิดเกมสั้นแล้วก็ปิดเกมน็อกให้ได้เอาทีบจังหวะนี้ครับ โอ้นี่ถีบล้มทั้งยืนเลยครับ เดชชวลิต งางมัดมาแต่แถวบางแสนไม่ได้พี่น้องงองกันไปนี่ครับโอ้จังหวะนี้โดนคืนเหมือนกันครับโอ้โห แม่เดชวลิตเข้าหลวมไปหน่อยจังหวะนี้โดนหมัดซ้ายคนละนับไปแล้วครับยกแรกครับ โอ้ดูฮะ ทีมงานครับเพชรพัทยาพยายามที่จะตะโกนบอกให้บวกเลยบวกเลยครับเอาย่อเข้าไปน้องฮึมนี่ซ้ำเข้าไปสับอีกทีหมัดซ้ายขวาครับเตะขวาอีกทีนำเข้าไปน้อง เอาบ้างดูไผ่สิทนก็กันครับ อีหลานจากกับชลบุรีนี่ ปีนปังงางลงแล้ว ว่ามันไกลปีกหักไปพี่น้องสองนับ ตัวจังหวะนี้โดนเข้าไปนี่ถ้าเกิดโดนอีกทีนี่แพ้ TKO เลยทางด้านของมาจิตครับยกแรกนี่โดน2นับ กลายเป็นทางด้านของเดชวลิตมีใจปิดเกมครับพยายามจะ โหมใส่อย่างหนักครับเพื่อที่จะเร่งเอาน็อกให้ได้แล้วก็กรรมการบอกไป กลับซะพอเอาเอ้ย ครบ3นับเลยได้ <laughs> โอ้นี่ฮะชนะ TKO ไปในยกที่1ครับเดชชวลิตซิวมวยไทยครับสุดยอดจริงๆครับ มาฮะ น็อกสุดมันคู่ที่4ครับคลิปนี้นี่15คู่พี่น้องเอ้ยเมื่อยแหละละค่อยสานิตลูกถ้ำเสือครับนักชกจากกระบี่ครับ เจอกับเซนโลชอนักชกจากเมียนมาครับ กติกามวยไทย130ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี119ครับ8สิงหาคมครับนี่ยังตีคิวเงือกเงือกตีทิศเลย นักมวยพม่าบอกบ่เป็นหยังครับสานิตมาโลดมาต่อไปนี่ค่อยๆตุ้ยเข้าไปซอกน้ำเข้าไปซับบังดูเอาทนที่บอกพม่านี่สิทนปันนั่นตี เริ่มเกียงยังกระดิกหัวออกแต่วันนี้โดนแข้งซ้ายครับ บอกยังสบายๆครับยังงึกหน้าตอดเงาว่ามันขี่กระปอมดอกนี่โดนซ้ายเตือนไปดอกนี้เอา เตือนขึ้นมาตอดเงาบ่ไหวแล้วดอกนี่ง่ายปางงางลงไปครับหัวซุบขากรรมการพร้อมครับบิดลางงางว่ามันไกลถึงหักบาดนี้โอ้ยลูกมาขึ้นนะตัว นี่ครับท้าทายครับตอดเงาเอาไปเอามาครับเรียบร้อยครับจบน็อกยก2ครับ สานิตลูกถ้ำเสือครับ เอาชนะน็อกไปฮะ มาต่อกันที่น็อกสุดมันคู่ที่5ประจำเดือนสิงหาครับประดักดินซินบีมวยไทยครับนักชกใต้จากสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องครับเจอกับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางจากลำพูนกติกามวยไทย126ปอนด์คือน้ำหนักครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี119ศุกร์ที่8สิงหาคมเอา วันนี้เนี่ยเพชรลำพูนครับไม่รู้แกไป โดนตัวไหนมาครับคึกเหลือเกินครับไฟนี้ฮะ อาจจะโดนเขาเรียกกองเชียร์ครับเชียร์หนักเชียร์กันหน่ำเลยทำให้พลังใจล้นหลามครับโดนหนักเลยนะของประตักนินครับเอารอดปรอดครับ เหนือเจอกับใต้ครับสุดแสนจะห่างไกลกันแต่กำปั้นถึงแน่นอนครับนี่หมัดสายโดนแล้วครับย่อเข้าไปครับสับไส้ขี้โออาการเริ่มร่อแร่ครับทางด้านของประตักนินเอารอดไม่รอดครับ ตอนนี้เดินเซเดินเซเดินเป๋เดินเริ่มจะไม่ตรงความเจ้าของเอารอดบ่รอดครับสับไปอู้เก็บตัวมาเป็นชุดข้างนั่งเพชรลำพูนครับขณะที่ปะตักนินโดนบ่อยแบบนี้เห็นทีจะไม่ไหวครับรูดนั่งลงหน้าเสือกเลย เอา โอ้โหครับโอ้สภาพนี้ฮะ สภาพนี้ไม่น่าจะไหวครับกรรมการพยายามจะก้มลงไปนับไม่เห็นแล้วว่า นี่ครับถึง8แต่ลุกขึ้นมาด้วยสภาพที่ ไม่อยู่ที่ อาการที่พร้อมจะชกต่อฮะสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเพชรลำพูนครับชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ มาต่อที่น็อกสุดมันคู่ที่6ครับวุฒิไกรวจักรวุฒิครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจอกับโมฮัมเหม็ดตาวฟิกโมร็อกโกครับ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ135 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี120ครับศุกร์15 สิงหาคมครับ นับแรกมาแล้วครับมาเร็วเลยครับ ทางด้านของโมฮัมหมัดครับ โดนไป1นับแต่แกก็ยังเมืองสติยังดีอยู่ครับแต่จากนั้นมาโดนอีกทีครับหมัดขวาหมัดนี้ครับโอ้2นับไปแล้วครับ โอ้ไม่น่าจะ แต่กูดูยังอึดอยู่ครับ วุฒิไกรครับพยายามจะเร่งปีเกมเตะซ้ายหลุดครับ วางแข้งขวาอีกทีครับเฉียวไปครับขยับขยับเข้ามาแล้วหมัดซ้ายแล้วก็ตามเติมด้วยหมัดขวาหมัดนี้โกงของน้องแล้วน้องโกงแล้วเริ่มเสียแกนบอดีแล้วนำไปย่องนำไปปิดเกมยอดเข้าใส่ตึบนี่ กดได้กดไปตัว จบยกแรกครับชนะTKO ไปครับวุฒิไกรวอจักรวุฒิครับมาต่อกันที่น็อกสุดมันคู่7ของเดือนสิงหาคมครับคัดมาเป็นคู่นี้ฮะกิ่งซางเล็กบัวคำชำนาญจากบุรีรัมย์ครับปุ้ยมวยบุรีรัมย์หลายอีหลีครับพี่น้องครับ เจอกับทานซินจากเมียนมาครับกติกามวยไทย135 ปอนด์ครับไปกันในศึก ONE ลุมพินี120 ศุกร์15 สิงหาคมจับตาดูจังหวะแข้งซ้ายแข้งนี้ครับ เตะเสิร์ฟทานซิงครับเกือบลงหอมกับบ้านพี่น้องยังสั้นหนาบอกโบมึนถึงยังกับการถือสันแข้งเขาหามเอ้ยนี่ครับกิ่งซางเล็กขยับขยับเข้ามาครับอยู่ในช่วงของความมั่นใจครับ ชนะน็อกมาต่อเนื่องครับแล้วก็ไฟนี้เป็นอีกหนึ่งไฟที่กำลังจะปิดเกมทางด้านของทานซินครับโดนซ้ายเริ่มอาการไม่ดีกิ่งซางเล็ก หาจังหวะจดจดจ้องจ้องเริ่มจะเห็นจ้องแล้วเข้าซ้ายเอาเมียกัน ขยับขยับเข้ามาต่อยหลุดก็โดนซ้ายอีกทีครับหงายเงือบไปครับยังอยู่ครับ ฐานซินแกก็อึดเหลือเกินครับแต่ดูว่าจะอึดได้สักกี่แข้งครับจับตาดูจังหวะต่อจากนี้หมัดซ้ายล้มไปอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับยังมีอาการเมาๆครับทานซินสองนับในยกที่หนึ่งครับ โอ้ครับยังบอกบอบเป็นหยังสู้สู้สู้ โดนซ้ายที่ รอดไม่รอดครับทานซินโดนซ้ายครับแข้งเอาไม่อยู่สุดท้ายต้องจบด้วยกำปั้นซ้ายครับ ทองปลิวอีกแล้วครับทางด้านของเสียแขกครับ โอ้อยู่ในช่วงความมั่นใจจริงๆครับทางด้านของกิ่งซางเล็กวอคำชำนาญครับ เอาชนะTKO ไปในยกที่หนึ่งแบบสวยงามครับ Comeback กลับมาสวยมากๆครับชนะน็อกต่อเนื่อง2ไฟติดแล้วครับ มาต่อที่คู่ที่8ครับ น็อกสุดมันเดือนสิงหาคมเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับนักชกเหนือจากแม่ฮ่องสอนครับ เจอกับริวยะ โอคุวากิจากญี่ปุ่นกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท115ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี121ศุกร์22 สิงหาคม <laughs> นี่ คนจำอ้าวไปก่อนครับทางด้านของนักชกจากญี่ปุ่นครับนับที่1ของยกแรกครับ เป็นทางด้านของเหนือเพชรจัดให้ครับ ดูฮะจากนั้นเหนือเพชรพอได้นับก็มาโดนคืนจากจังหวะหมัดซ้ายหมัดนี้ครับ โอ้ยครับ ให้เขาจับขาครับงางมัดตีจนจะคล้องถือกำปั้นเมาเซ่เลยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ดูครับ อาจจะมั่นใจว่าหลบได้ครับแต่สุดท้ายนี่หลบไม่ได้ครับโดนไปนี่ก็ร่วงครับ กลายเป็นคนละนับไปแล้วครับ อยู่ในช่วงของยก2ครับ นั่นของเหนือเพชรยังมีอาการซึมซึมเมาเมาอื่นๆอยู่โดนไส้แล้วพับย่อไปแล้วครับโอ้โหริวยะ แม่ จับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับเหนือเพชรตั้งหลักริวยะขยับเข้ามาแล้วก็หัวแข้งขวาครับเต็มกกหูครับ <laughs> หัวไถพื้นครับเมเปียเลียดบ่ติ่งชิ่งเลยพี่น้องเอ๋ย โหดจริงๆครับริวยะ โอคุวากิครับ พลิกกลับมาชนะน็อกได้ในยกที่2ครับ หลังจากที่โดนนับไปก่อนในยกแรกครับมาต่อกันที่น็อกคู่ที่9ของเดือนสิงหาคมที่คัดมาแบบมันๆเป็นคู่นี้ครับ เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับจากบุรีรัมย์เจอกับชิมอนนักชกญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี121ครับศุกร์22 สิงหาคมครับ มาดูโดนซ้ายต่อยขวาโดนซ้ายอีกทีครับต่างคนต่างที่จะเอานับเอาน็อกเพื่อที่จะหวังเงินโบนัสก้อนโตจากบอสชาตรีครับ มาดูฮะไฟนี้เนี่ย ซิมันอยู่ในช่วงของความมั่นใจครับนี่โดนย่อสุด ดีว่ายังเศร้าไว้ท่านครับเพชรทองหล่อครับ โอ้โดนผลักออกเลยครับ ขยับเข้ามาเตะขวาแล้วก็โดนหมัดขวายิงแล้วเตะซ้ายมาครับ ชิมอนจดจดจ้องจ้องแล้วเสิร์ฟด้วยจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายขวาครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวกก็เริ่มโดนทางด้านของเพชรทองหล่อครับโดน โอ้นี่ตอนหน้าเสียแขกบอกลุกครับ นี่ครับลูกพี่บอกลุกก็เลยลุกขึ้นมาสู่ต่อได้ครับ ฮะนับแรกโดนไปแล้วครับทางด้านเพชรทองหล่อครับ ว่าชิมอนนี่จะปิดเกมแบบไหนอย่างไรครับ เตะขวาก่อนครับ เตะขวาบนบ้างครับสลับล่างบนไปเรื่อยครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายขวาแล้วก็สับงอกเข้าซ้ายปึ๊บ พ่อเสียแขกเลียนหนีก็สัน <laughs> ล้มไปดอกไรกับพ่อแต่ลูกพี่เว้ยดิคิดในใจสินี่เพิ่น <laughs> หยอกหยอกครับ อ่ะฮะสองนับครับเพชรทองหล่อเอารอดไม่รอดครับมามุมนี้อีกแล้วหันหน้าไปพ่อลูกพี่อีกแล้ว โอ้ จบเลยครับ หันไปพ่อรอบ3กับลูกกลับไปแพ้ทีเคโอครับยก2ครับ เสร็จซิมอนนักชกจากญี่ปุ่นครับแม่ความสดใสจริงๆครับ มาต่อที่คู่ที่10ครับ ผามออีแดงชอโชคอำนวยชัยครับนักชกศรีสะเกษครับไม่มีชอนะฮะโชคอำนวยชัยครับเจอกับเพชรชาคริต แกวินยิมครับนักชกจากหนองคายครับกติกามวยไทย122ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี121ครับ ตรงกับวันศุกร์ที่22สิงหาคมครับ วางแข้งซ้ายและเตะซ้ายสามลำบัดซ้ายหลุดโดนขวาครับมาดูว่าเพชรชาคริตจะลุมบอลต่างคนต่างแลกผามออีแดงง้างมาคือกันตัวนี้ ลองมึงดู ผามออีแดงนี่มาจากศรีสะเกษครับ อีสานใต้ครับขณะที่เพชรชาคริตนี่อีสานเหนือครับจากหนองคายครับเอาย่องเข้าไป อีสานพ่อกันบ่ต้องเมายังหลายน้องเอ้ยย่องโลด นำเข้าไปนี่งางศอกงางมัดมาแต่แถวเขื่อนลำตะคองผู้นี้พาหม้ออีแทงคอยโอ้ขาอ่อนไปหน่อยฮะจังหวะนี้ครับ ที่เพชรชาคริตจดจดจ้องจ้องครับเริ่มจะหาช่องได้แล้วครับเห็นว่าทางด้านของผามออีแดงนี่พอเตะแล้วกาดตกแล้วโดนศอกสับอีกทีตึ๊ดตึ๊ดปึ๊บจับได้แล้วหมัดขวาตามเสิร์ฟดอกนี้ครับหัวซุปเปที่ ลุกขึ้นมาครับยังมีอาการลอยๆอยู่ตึ๊ดปึ๊บ ไป กับช่อนตัว ขาอ่อนปะนี่ จบเลยครับ ผามออีแดงแพ้น็อกยก2ให้กับเพชรชาคริตไปครับแบบเดือดๆครับมาต่อกันที่น็อกประจำเดือนสิงหาคู่11โชคปีชาพีเคแสนชัยจากระยองครับเจอกับตุยเดนทัศน์จากเมียนมากติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท125ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี110 21ศุกร์22สิงหาคม ง่ายปังเลยครับโชค ปีชา โอ้ครับยืนมึนๆงงๆครับยกแรกครับโดนหมัดเขาทัดไปอีกทีนึงโอ้จังหวะนี้ครับโดนเขาขวามา ลินทัดพยายามจะสับศอกครับแต่โชคปีชาเริ่ม4-0เริ่ม4-0นี่ เนาะพ่ออาวเอ้ย มัดมันมาจังไดคือต่อยครับปีนปังงางแบงสัน นี่ครับพอโดนนับก็ หมดยกแล้วพอดีมาขึ้นยก2นี่ฮะ ตุยลินทัดกะจะปิดเกมครับดูความแม่นยำทางตุยลินทัดนี่จะแม่นกว่าครับอะไรที่โชคปีชานี่เริ่มสเปะสปะครับต่อยไม่ค่อยจะเข้าเป้าครับออกใช้แรงเยอะครับแต่ว่าด้วยความที่ออกเยอะแล้วมันไม่โดนครับมันก็เริ่มจะเหนื่อยและโดนขวาหมัดนี้ทิ่มก็ไปข้างครับ นับเลยครับแต่ดูว่าสภาพครับตาเริ่มลอยแล้วก็เหมือนจะมีแผลด้วยหรือเปล่าครับ ทำ โอ้เรียบร้อยครับ ดูหน้ามึนๆแบบนี้ก็จบยก2ครับ เสร็จตุยลินชัด เป็นการแพ้ทีเคโอครับทางด้านของโชคปีชาครับ มือปราบ PK ครับ มาตอนที่คู่ที่12ครับเต็งหนึ่งแฟร์เทค จากนครสวรรค์ครับเจอกับมักซิมบักทินจากรัสเซียครับ กติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท170 ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี121ศุกร์22 สิงหาคมครับ มาดูไฟที่3ของเต็งหนึ่งครับไฟแรกแพ้น็อกไฟ2ชนะน็อกแล้วไฟ3ครับดูว่าจบน็อกแบบไหนครับวางซ้ายเตะซ้ายแล้วก็โดนมาเหมือนกันมักชิดโดนลำตัวเอา ถือช่องก็เริ่มบดีกันเตะขวามาครับเต็งหนึ่งจับได้แล้วก็สับซ้ายแล้วโดนศอกกลับมา โอ้ยบ่มันเทนอเต็งหนึ่งเอ้ย ถือศอกม้วนเขากลับมาติดกกหูครับ ล้มลงหายปางงังลุกขึ้นมามีอาการเซ่ๆแบบนี้กรรมการนับแล้วขายังเป๋ๆโอ้ยเต็งหนึ่งเอ้ย จักสิบาแนวไหนพี่น้องเอ้ย โดนศอกแบบสวยงามจริงๆครับ เป็นบักชินครับชนะน็อกในยกที่2ครับโอ้ย มาต่อกันที่น็อกสุดมันครับคู่13โฟกัสนายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับนักชกเหนือเชียงใหม่เจอกับอีสานเหนือ ชวดบางแสนครับนักชกจากกาฬสินธุ์ครับ กติกามวยไทย129 ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี122 ศุกร์29 สิงหาคมที่ผ่านมาหมาดๆครับ มาดูว่าจบน็อกแบบไหนครับโฟกัสนี่ครับ จังหวะนี้เตะซ้ายแล้วก็โดนขวากดมาครับยังรอดแล้วก็มีจังหวะที่อีสานเหนือง้างหมัดมาแล้วก็หมัดซ้ายหมัดหนีไปเลยครับ อีดปัง รับแบบไม่ต้องสงสัยครับ มิดจัดเลยครับ ว่ามันสมัยด่าสารฟาดบังแต่ไปเลยบังส่งครับมิ่งเลย จบยก2ครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับ เอาชนะน็อกไปครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่น็อกคู่ที่14ครับ เฟอร์รารี่แฟร์เทคนักชกใต้จากสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องครับ ยอดมวยปี64ครับเจอกับก้องไกลสอสมหมายจากพิษณุโลกยอดมวยปี63ต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี122ครับรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ศุกร์29 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ก้องไกลโดนกอดจังหวะนี้แล้วก็โดนตามแข้งขวาอีกทีครับหลายคนสงสัยว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ก้องไกลไปสะกิดเท้ากรรมการแล้วเสียหลักครับกรรมการก็เลยมาเบรกก็โดนหมัด ก้องไกลพยายามที่จะเร่งครับพอสองยกเป็นรองแล้วก็ไม่ได้หมัดซ้ายหมัดหนีสั่งลาเฟอร์รารี่ โอ้โห ไปแบบไม่ลามาก็ยังว่าอยู่ครับ จบเลยครับสองยกกินไปแทบจะมิดด้ามแล้วครับ แต่ต้องคลายออกมาเพราะหมัดซ้ายของก้องไกลสั่งลาครับจบยก3ครับ พลิกสนั่นลุมพินีอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นก้องไกลเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับมาปิดท้ายที่น็อกสุดมันคัดมาเป็นคู่นี้ครับประจำเดือนสิงหาคมครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับนักชกจากสมุทรปราการเจอกับอัสซาดูล่า อิมานกาซาลีเอฟจากรัสเซียกติกามวยไทย135 ปอนด์ต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี122 ศุกร์29 สิงหาคมที่ผ่านมาครับพี่น้องครับมาดูว่าจบน็อกแบบไหนครับเตะขวาหลุดแล้วก็กะจะใช้ท่ายากยังไม่ได้ครับวางแข้งขวาดอกนี้ครับพาดข้านคอแล้วก็ร่วงคาเชือกครับพันพยัคฆ์โอ้โห ดูครับ แก้หมัดมาแต่ลืมจังหวะนี้ลืมแก้แข้งขวาก้านคอครับ โอ้เป็นใจให้กับพันพยัคฆ์ครับโดนเต็มจริงๆครับดอกนี้ฮะ ระวังแล้วครับระวังหมัดแต่ลืมระวังสันแข้งเข้าครับ โอ้แกก็ยาวจริงๆครับนักชกรายนี้ฮะ นี่ก็เป็น15คู่มวยน็อกเอาท์สุดมันของเดือนสิงหาคมครับที่คัดมาฝากแฟนมวยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนมวยครับมีคู่ไหนที่ถูกใจแฟนมวยบ้างหรือเปล่าครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านและก็ตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูของเดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปให้นะครับสามารถไปรับชมครับรวมน็อกเอาท์ของเดือนที่ผ่านมาได้เลยนะคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับผมบิมรีพอร์ตบรรยายความมันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ